สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นการสอนชดเชยสัปดาห์ที่สองนะครับ เรายังอยู่ในหน่วย ไข่ดีมีประโยชน์นะครับ หลังจากคุณครูน้อยให้เด็กๆไปค้นหาสืบเสาะเกี่ยวกับไข่ ที่เด็กๆรู้จักในชีวิตประจำวัน เด็กๆก็ส่งคำตอบมานะครับ เด็กๆได้ ชื่อไข่มาเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้คุณครูน้อยกับคุณครูน้องก่อนที่จะเรียนนะครับ เราไปเต้น ประกอบเพลงกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะครับ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังครับเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นเลยนะครับ เด็กๆ คุณครูน้อยกับคุณครูน้องพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยครับคุณครูน้อง
ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ใครจะเกิดก่อนใครไม่สนใจไม่สนใจ ฉันรู้แต่ว่าเอคือไข่ ไม่ไก่แน่นอน ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ
อี
ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ ตัวอีกับตัวจีกับตัวจี ก็เอนะสิ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่ ใครจะเกิดก่อนใครไม่สนใจไม่สนใจ ฉันรู้แต่ว่าเอคือไข่ ไม่ไก่แน่นอน ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ
ตัว อี
ตัวอีกับตัวจีกับตัวจีก็เอนะสิ ตัวอีกับตัวจีกับตัวจี ก็เอนะสิ
อี
จี จี
เอ
ไข่
เป็นไงครับเด็กๆนะครับ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวไปแล้ว วันนี้ตามคุณครูน้อยมาเลยนะครับ วันนี้คุณครูน้อยกับคุณน้องจะพาเด็กๆทำอะไรนะครับ เด็กๆ นี่หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปตลาดมาแล้ว วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับไข่ในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนมากจะมีไข่สีขาวๆนี้ เขาเรียกว่าไข่อะไรนะ
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด ไข่สีน้ำตาล สีครีม สี อะไร
ไข่
สี น้ำตาลสีครีมสีไข่นี่เขาเรียกว่าไข่
ไก่ค่ะ
ใส่ไก่นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรานำไข่มาจากตลาดแล้วเราใช้ไปประกอบอาหารเลยไหมคุณครูน้อง
ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไข่นี้ยังไม่สะอาดนะคะเราต้องทำความสะอาดก่อนค่ะ
เราต้องทำ ทำความสะอาดก่อนอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็มีกะละมังนะคะเด็ก
กะละมังพร้อมกับ
ๆ น้ำค่ะนี่
น้ำนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว คุณครูน้องจะล้างไข่ ไก่
ไก่
คุณครูน้อยจะล้างไข่เป็ดนะครับได้มาแล้วเราต้องทำความสะอาดนะเด็กๆเพราะว่า ไข่นั้นมาจากตัวเป็ดแล้วก็ตัวไก่ ที่ออกมาจากตูดไก่นะครับที่ขี้ออกมาแล้วเราต้องล้างให้สะอาดใช้มือถูนะครับเด็กๆสัมผัสดูนะครับเด็กๆเป็นยังไงนะครับสัมผัสดูไข่เป็ดนั้นจะ ข้างนอกจะลื่นๆนะครับไข่จะ เป็นวงรีนะครับเด็กๆล้างแล้วฟองที่หนึ่งนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับเด็กๆนี่ล้างนะครับดูด้วยว่ายังเหลือขี้เป็ดติดอยู่หรือเปล่านะครับเด็กๆบางทีก็มีขนนะครับก็ต้องล้างก่อนทำความสะอาดนะครับเพื่อจะประกอบอาหารอีกทีหนึ่งนะครับเด็กๆล้างให้สะอาดนะครับอันนี้เป็นการทำความสะอาดเอ๊ะคุณครูน้องสังเกตดูว่า
บางทีมีขนด้วยนะคะ ค่ะ
ไข่ ทำไมมันจมน้ำคุณครูน้อง สังเกตดูสิ จมน้ำหรือลอยน้ำ
จมค่ะ
จมน้ำเหรอ
ใช่
เอ๊ะคุณครูจะทำวิธีการไหนจะทำให้ไข่ มันลอยน้ำได้ล่ะ คุณครูน้องมีวิธีไหม
ง่ายๆเลยค่ะ
นะ ง่ายๆเหรอ
เราต้องทำการทดลองนะคะว่า
ทำการทดลองคุณครูน้องเอาแก้วมาเตรียมไว้นะคุณครูน้อง แก้วมากี่ใบ
นี่ค่ะ มีแก้วมาสองนะคะ แก้วสองใบค่ะ
แก้วสองใบเอาสามใบดีไหมคุณน้อง
สามใบก็ได้ค่ะ
โอ้
นี่
นี่ครับเด็กๆเราจะทดลองว่าไข่มันลอยน้ำได้ไหมปกติแล้วไข่มันจะ
จม
จมน้ำนะครับเดี๋ยวคุณครูน้อยทำให้ดูนะครับแต่ไข่มันจมน้ำนะเด็กๆมาดูคุณครู
เด็กๆนะคะต้องเตรียมแก้วมาสามใบนะคะ
อ่า คุณครูมาใกล้ๆหน่อยสิคุณครูนี่นะครับเด็กๆปกติแล้วไข่มันจะจมน้ำแบบนี้นะครับ ไข่มันจะจมน้ำนะครับทีนี้คุณครูน้อยก็จะมีข้อสงสัยว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงให้ไข่มัน ลอยน้ำ
ลอยน้ำ
คุณครูเลยให้โจทย์เด็กไปว่ามีแก้วน้ำอยู่สามใบเติมน้ำเข้าไปครึ่งเดียวนะครับเด็กๆเติมน้ำเข้าไปครึ่งหนึ่งเติมน้ำเข้าไปครึ่งหนึ่ง เติมน้ำเข้าไปครึ่งหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วเด็กๆใส่อะไรลงไปคุณน้อง
มีเกลือค่ะ
มีเกลือ กระปุกที่หนึ่งใส่เกลือ
แล้วก็ กระปุกที่สอง
กระปุกที่สองใส่
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล ใส่น้ำตาล กระปุกเอ่อที่สาม
แก้ว
ที่หนึ่งใส่เกลือคู่กับเกลือนะครับที่สองใส่น้ำตาล
น้ำตาลที่สามไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ
ที่สามไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับเด็กๆไม่ต้องใส่อะไรเลย พอใส่เข้าไปแล้ว คน ประมาณเท่าไหร่คุณน้อง
เกลือนี้ประมาณ สี่ถึงห้าช้อนนะคะ
เอาใส่เข้าไป นะครับ
หนึ่ง สอง สาม
สี่ถึงห้าช้อนนะเด็กๆอย่าเพิ่งใส่ไข่นะครับเด็ก
สี่ ห้า
ๆแล้วก็คนให้มันละลายนะครับเด็กๆคนเข้าไปน้ำตาลด้วยนะครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้สาธิตเฉยๆนะครับคุณคุณน้องไม่ต้องใส่ก็ได้
หนึ่ง
ตึ๊บ สีน้ำจะเปลี่ยนไปนะเด็กๆทีนี้พอเด็กๆสังเกตว่าไข่ละลายเออ
เกลือละลาย
น้ำเกลือละลายเสร็จแล้วเด็กก็เอาไข่เป็ดหรือไข่ไก่ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปที่แก้วของเกลือแก้วของน้ำตาล
น้ำตาล
แล้วแก้วของน้ำเปล่าเด็กๆก็สังเกต นะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอมาให้ครูน้อยดูว่าไข่แก้วที่หนึ่งเป็นยังไงที่มีเกลือสองเป็นยังไงสามเป็นยังไงนะครับเด็กๆอัดคลิปวิดีโอการทดลองไข่ลอยน้ำมาให้ครูน้อยดูว่าแก้วใบไหนที่ไข่ลอยน้ำนะครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับเด็กๆอันนี้ขอฝากด้วยนะครับอันนี้ฝากให้เด็กไปทำที่บ้านง่ายๆนะครับเอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับเด็กๆอันนี้เป็นใบงาน
ที่มีเกลือ น้ำตาล
หลังจากเสร็จแล้ว
เอ๊ะคุณครูน้อยคะ
เราไปทำเลยได้ไหมนี่ มันยังอะไรอยู่
สงสัยว่าข้างในของไข่เนี่ย
มันเปื้อนอยู่ใช่ไหม เราต้องทำความสะอาดต้องเช็ดให้แห้งนะคุณน้อง
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไข่มันจะเน่ามันชื้นนะครับ มันชื้นมันต้องจะเน่าต้องเช็ดให้สะอาดนะครับอันนี้เป็นการทำความสะอาดของ
ไข่
ไข่ที่ถูกวิธีนะครับไม่ใช่ว่าเรา
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วล้างแล้วน้ำมันยังไม่แห้งนะครับเราก็เอาไปเก็บไว้เลยก็จะทำให้ไข่เน่าได้ได้เร็วได้เร็วขึ้นใช่ไหมได้ง่ายขึ้นนะครับต้องหาผ้ามาเช็ด
ง่ายเร็วใช่ค่ะ
ให้สะอาดเราไปเก็บไว้ถนอมอาหารได้อีกนะครับที่แห้งๆนะครับเราไม่ต้องบางครั้งไม่มีตู้เย็นเราก็ไว้ข้างนอกได้เลยนะครับถ้ามีตู้เย็นก็ ก็จะยืดเวลา
ใช่ค่ะ
การใช้ได้เยอะนะครับเราก็ทำความสะอาด
ไข่ก็จะไม่เน่าเร็ว
นี่เสร็จแล้ว นะถ้ามีแผงไข่ก็เอาแผงไข่มาใส่นะครับเด็กๆนี่เสร็จแล้วได้ไข่แล้วไข่คุณครูน้อยเป็นสีขาวจากไข่
เป็ด
เป็ดไข่คุณครูน้อง
สีน้ำตาลจากไข่ไก่ค่ะ
สีน้ำตาล นี่เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ๊ะ คุณครูน้อยคะ
ว่าไงคุณน้อง
อยากรู้จังเลยค่ะว่าข้างในของไข่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันมีอะไร มันเป็นยังไง
เอาลองเขย่าดูสิ มันจะมีเหมือนกับอะไรวิ่งอยู่ข้างในนะครับเด็กๆ ทีนี้ถ้าคุณครูน้อยผ่าเลยตอนนี้
ได้ไหมคะ
มันจะได้หรือเปล่า ไข่ดิบๆ มันไข่ดิบอยู่ครับ ทีนี้คุณครูน้อยก็เลยว่า อยากให้เด็กรู้จัก คุณครูน้อยก็เลยแอบไปต้มไว้ก่อน เดี๋ยวครูน้อยแอบไปต้มมาแล้ว สองใบนะครับ สองใบนะ นี่คือไข่เป็ด นี่คือไข่ไก่ ต้มมาเรียบร้อยแล้ว คุณครูน้อยก็จะทำการพิสูจน์ให้เด็กๆรู้นะครับ โดยการผ่า ผ่าเข้าไปนะครับเด็กๆ ว่าไข่ที่ต้มแล้วจะมีลักษณะยังไงนะครับ ถ้าเราเอาไข่ดิบมาผ่านี่คงไม่ได้นะครับเด็กๆ นี่คุณน้อยกำลังผ่าให้ดูนะครับว่า เอ๊ะ ข้างในเนี่ยเป็นยังไง ชึบ คงจะได้ครับ ชึบ โอ้ ออกมาแล้วนะครับเด็กๆ นี่ คุณครูน้อยมาดูซิ คุณครูน้องมาดูซิ
โอ้โหข้างในใสใช่มาก
เหลืองๆเขาเรียกว่าไข่อะไร ไข่เหลือง
ไข่เหลืองค่ะ ไข่เหลือง
สีขาวๆ
ไข่ขาว
ไข่ขาว แล้วรอบๆ รอบๆนี้เป็นอะไร
ข้างนอกแข็งแข็งเปลือกค่ะ
เป็นอะไรเป็นเปลือกนะครับส่วนประกอบของไข่ข้างในก็จะเป็น
เปลือกไข่
เขาจะเรียกว่าไข่แดง ไข่ขาว แล้วก็เปลือกนะครับ
เปลือก
ทีนี้คุณน้อยก็จะมีของของไก่มาให้เด็กๆดูนะครับ อันนี้เป็นของไก่ นี่ อันนี้เป็นของแม่ไก่ เสร็จแล้วก็จะมีของเจ้าไข่เค็มนะครับ เด็กๆ ไข่เค็มคือไข่เป็ด เอาไปทำอะไรคุณน้อง
เอาไปถนอมอาหารหรือเอาไปดองไว้นะคะ
เอาไปดองกับอะไร
กับเกลือค่ะกับน้ำเกลือ
กับเกลือเป็นไข่เค็มเหมือนกับแม่ของเจ้าขุนนะครับกำลังทำอยู่นะครับ ไข่เค็ม เสร็จแล้ว สีชมพูนี้คือไข่
เยี่ยวม้านะคะ
ไข่เยี่ยวม้านะครับ เด็กๆ อันนี้คือไข่เยี่ยวม้านะครับ ไข่เยี่ยวม้าก็เป็นการถนอมอาหารนะครับ ที่ตามโต๊ะจีนนะครับ เด็กๆก็จะได้รับประทานไข่เยี่ยวม้านะครับ ตามงานแต่งงานบวชจะมีไข่เยี่ยวม้าสีดำๆแบบนี้นะครับ เป็นไข่เยี่ยวม้าทำมาจากอะไรคุณน้อง
ทำมาจากไข่เป็ดเหมือนกันค่ะ
โอ้ทำมาจากไข่เป็ด ทำไมส่วนมากเขาเอาไข่เป็ด
ใช่
เขาเอาไข่เป็ด
อ๋อ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยนะคะ มันจะมีเปลือกที่หนากว่าไข่ไก่นะคะ เพราะว่าไข่ไก่นี่จะเปลือกบางใช่ไหมคะ
อืม ทำให้การเน่า
ทำให้มันเน่าง่ายนะคะ ถ้าเราเอาไปทำ
นะครับ
ไปดองหรือว่าไปทำไข่เค็ม ใช่
ส่วนมากนะครับ การถนอมอาหารเขาจะใช้ไข่เป็ดนะครับ เด็กๆ เป็นตัวในการไปถนอมอาหาร เช่นไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้านะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของไข่ด้านในนะครับ คุณครู ผ่าให้ดูแล้วนี่เป็นของไข่ไก่ประกอบไปด้วยเปลือกด้านนอกแล้วก็ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะครับแต่เป็นสีเหลืองส่วนมากเขาเรียกว่าไข่แดงนะครับ อันนี้เป็นของไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดจะฟองใหญ่กว่าไข่ไข่ไก่นะครับก็จะมีไข่แดงไข่ขาวแล้วก็เปลือกนอกนะครับเด็กๆอันนี้เป็นไข่เค็มนะครับไข่เค็มก็จะมี สีสวยขึ้นมากว่านะครับมีออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับมีไข่แดงไข่ขาวแล้วก็เปลือกนะครับนี่คือส่วนประกอบด้านในนะครับ อันนี้ก็ไข่เยี่ยวม้านี่คือไข่แดงอยู่นี่นะครับแล้วก็ไข่ขาวแล้วก็ไข่แล้วก็เปลือกนะครับอันนี้คือส่วนประกอบของไข่ที่เด็กๆบริโภคในชีวิตประจำวันนะครับคุณครูน้อยกับคุณครูน้องก็นำเสนอวันนี้เกี่ยวกับ
เปลือก เอ่อส่วนประกอบของไข่
ส่วนประกอบของไข่ใบงาน เด็กๆไปเอากระดาษ เอ สี่ กระดาษว่างนะครับมาวาดรูป ส่วนประกอบของไข่ว่าไข่หนึ่งใบ
ส่วนประกอบ
จากที่คุณครูน้อยผ่าเข้าไปแล้ว มีส่วนประกอบอะไรบ้างไข่แดงอยู่ตรงไหนไข่ขาวอยู่ตรงไหนแล้วก็เปลือกไข่อยู่ตรงไหนนะครับวาดส่งมาให้คุณครูน้อยดูนะครับตาแล้วก็ถ่ายภาพมานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ การทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ
อะไรคะ อ๋อ
เรื่องไข่
ไข่จมไข่ลอยค่ะ
ไข่จมไข่ลอยครูน้อยให้ใส่หนึ่งแก้วที่หนึ่งใส่อะไร
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือแก้วที่สอง
แก้วที่สองใส่น้ำตาลนะคะ
แก้วที่หนึ่งใส่เกลือนะครับเด็กๆแก้วที่สองใส่น้ำตาลแก้วที่สาม
แก้ว ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล เป็นน้ำเปล่าเฉยๆไม่ได้ใส่อะไร
เป็นน้ำเปล่า แล้วเด็กๆนำไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ใส่ลงไป นะครับให้มันละลายหมดก่อน เด็กๆก็
สังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สังเกต ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไข่ยังจมอยู่ไหมไข่อยู่อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ อัดคลิปมาให้ครูน้อยนะครับวันนี้คุณครูน้อยกับคุณครูน้องนะครับก็มาใน การสอนชดเชยนะครับในหน่วยไข่ดีมีประโยชน์นะครับพบกันคลิปหน้านะครับเด็กๆชดชดเชยหน้าครั้งต่อไปนะครับเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ